เพื่อช่วยเหลือคนหางานไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เดินทางกลับกรมการจัดหางานได้อนุมัติเงินช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศจำนวน จึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชัยโรจน์ดีแดง ค่ะเป็นแคชเชียร์เช็คจากธนาคารกรุงไทยนะคะ แปดนาย สิบสิบสองนายสมชายพิทักษ์สุขสมัยค่ะ
ก็คิดว่าถ้าสงบก็ยังต้องคิดแต่ว่าก็ตึงตึกตองให้ดีว่าไปแล้วจะไปได้กี่เดือน ก็อยากจะไปอีกคือว่าถ้าอยู่ที่นู่นมันเหลือเงินดีกว่าเรามาทำก็ก็แก๊กแก๊กคือว่ามันแค่พอกินพอใช้ไง ผมก็ขอบคุณที่ ท่านทูตท่านทูตที่ต้อนรับที่ประเทศตุนิเซีย แล้วก็ติดต่อประสานงานได้ดีมากเลย คือว่าให้ที่พัก โรงแรมอาหารการกินนี่ดีมากจนตลอดทุกเส้นทางที่กลับบ้านเลยครับ